นอนบวกนอนโคลนแล้วก็ได้เวลาอาบน้ำก่อนเข้าคอกล่ะค่ะบ่ช่วงเวลานี้ล่ะ
หมู่เจ้ารู้
ที่ลูกๆในคอกเฮานี่ชอบที่สุดเลยออนซอน แล้วก็เพลิดเพลินกับการที่เฮาขัดขี้ไคลให้เขาพี่น้องเอ้ย
ต่อให้เขาได้นอนบวก ต่อให้เขา ได้ลงนอนแช่น้ำ ก็ยังบ่คักเท่าตอนที่เราได้ฟอกสบู่แชมพูเขา เอาผ้าค่ะ ถูขัดขี้ไคลถูแชมพูให้เขาเขาจะยืนนิ่งเลย ออนซอนคัก นะคะมีแรงหลายว่าซั่นเถาะก็คือคนอาบน้ำและได้ถูสบู่ได้ขัดขี้ไคลนี่ล่ะค่ะ มันละมีแรงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ลูกๆเฮาในคอกก็คือกัน นะคะไผๆหลายคนถามว่าอุ้ย น้องๆลูกๆในคอกครูอิงคือผิวพรรณดีแท้ว่าซั่นว่าก็จั่งซี้ล่ะค่ะนะคะถ้าเป็นไปได้ก็อาทิตย์หนึ่งอาบเทื่อหนึ่งก็ยังดีขัดขี้ไคลให้เขาเทื่อหนึ่งก็ยังดี ผิวเขานี่จะเหลือเมี่ยงเมี่ยงเลยค่ะพี่น้องค่ะส่วนแชมพูที่ครูอิงใส่เด้อค่ะเด้อ นะคะ ใส่ซันไลต์ซันไลต์เฮานี่ล่ะค่ะเพราะว่าซันไลต์ก็เป็นเอ่อผลิตภัณฑ์ที่มันขจัดคราบได้ดีที่สุดแล้ว นะคะแล้วก็ดับกลิ่นพร้อม นะคะอยากให้หอมเฮาก็ผสมกับแชมพูสระผมคนนี่ล่ะ เอาอีหยังก็ได้ค่ะยี่ห้อถูกๆก็ได้ที่มันมีกลิ่นหอมนะคะและอย่าลืมเด้ อย่าลืมแคะขี้หูให้เขาพร้อมค่ะ นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่แคะขี้หูนี่ขี้หูเขาก็จะสะสม นะคะสะสมเต็มหู แมลงเนี่ยมันก็จะ ไปตอมหม้องที่มันชื้นๆแฉะๆหม้องที่มันสกปรกหม้องใดที่มันสกปรกหม้องที่มันมีกลิ่น หม้องนั่นล่ะแมลงมักคักมันก็จะเจาะหูเขาเขาก็จะเกิดความรำคาญเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราอาบน้ำเราก็ต้องแคะขี้หูเขา พร้อมเด้อค่ะเด้อให้มันสะอาดสะอาดอาบน้ำให้เขาบ่อยๆอาบน้ำแล้วก็ขัดขี้ไคลให้เขาดูๆ
การค่ะ
มันจะเป็นการสอนนิสัยเขาให้เขาเชื่องให้เขาไว้ใจเราพร้อมนะคะ ลูกๆตัวใดที่เขาคอกมาใหม่ๆที่ยังบ่ไว้วางใจเราเราก็ต้องจับดูๆแล้วก็อาบน้ำให้เขาดูๆนะคะขัดขี้ไคลให้เขาบ่อยๆเขามีแรงเขาสำบายเนื้อสำบายตัวเขาก็จะเกิดความไว้วางใจเรานะคะบ่เกินเดือนดอกพี่น้องนะคะตัวใดที่เราหวาดระแวงดีๆน่ะนะคะย้านเราบ่อยๆน่ะนะคะอาบยิ่งจับบ่อยๆแล้วก็ยิ่งอาบน้ำให้ดุๆค่ะแล้วก็เว้าม่วนๆนำเขาพี่น้องรับรองเชื่องค่ะเชื่องครูอิงเห็นเวลาอาบน้ำให้ลูก
บางคน
ก็สิบ่มักขัดพื้นท้องเขาขัดแหน่เด้อค่ะเด้อพื้นท้องเขานี่ก็สำคัญนะคะแมลงมัก ที่จะไปกัดพื้นท้องเขาเขาก็จะเกิดความรำคาญก็สิเตะหน้าเตะหลังนะคะขัดพื้นท้องให้เขาเอาแบบทุกหมอกค่ะทุกหม่องทุกบ่อนนี่ล่ะค่ะ
พร้อม
นะคะ เพราะว่าเฮาเนี่ยครูอิงก็เป็นคนมักเล่นนำลูกเนาะมักกอดมักหอมว่าซั่นเถาะ แล้วไปแล้วหนึ่งตัวก็มาอาบให้แม่สาวน้อยค่ะบัดนี้ น้องซากุระของเรา ลูกสาวเจ้าขวัญเพชรค่ะ สาวเผือกน้อยเฮ็ดอันตันอยู่ จักเลี้ยงควายหรือจักเลี้ยงหมูดอกเลี้ยงตัวใดตัวใดก็กลายเป็นหมูเบิดคู่ผู้คู่โต
ครูอิงก็ได้
<laughs> เบิ่งแข้งเบิ่งขาเลาแหน่ค่ะ อันตันแขนอันตันว่าซั่น สำหรับน้องซากุระนี่ ลำคิงลำโตเลากลมแบบนี้ตลอดเลย จะกินน้อยกินหลายก็บ่เคยเห็นสวงบกจักเทื่อค่ะ กลมมันลั่นอยู่ โดยเฉพาะ น้องๆลูกๆเฮาที่เป็นสีเผือกเด้อค่ะเด้อ บ่อาบบ่ได้เลย ต้องอาบต้องขัดต้องถูนะคะ ถูทุกหม้องทุกบ่อน ผิวเขาจั่งสิงาม โตใดก็ช่างที่เขามาหาคอกครูอิง ผิวแดงๆขนแดงๆมา นั่นหมายความว่าอดีต เขาถูกให้ตากแดดอยู่ตลอดเวลานะคะ ผิวพรรณนี่ออกเป็นแดงๆ แห้งๆว่าซั่นเถาะกับครูอิงบ่นานค่ะ
มาอยู่
จากผิวแดงๆขนแดงๆ ก็เริ่มขาวจั๊วะ เริ่มออกเป็นสีชมพูนะคะ เห็นแล้วมันสบายตาตั่วค่ะ สำหรับสาวน้อยเผือก สิเป็นสาวเผือกใหญ่หรือสาวเผือกน้อยก็ตาม เราต้องดูแลผิวพรรณดูแลขนเขาเป็นพิเศษเด้อค่ะเด้อ สีเขาจั่งสิได้งามนะคะ ขนนี่ขาว ผิวออกชมพูอ่อนๆ โอ้ย เหลียวเบิ่งแล้วก็ออนซอนค่ะ สบายหูสบายตา อาบโตใหญ่แบบใด อาบโตน้อยคือกันค่ะ บ่มีว่าโตใดสิอาบสะอาดเป็นพิเศษ ตัวใดที่จะอาบลวกๆบ่มีค่ะ ต้องอาบต้องถูเบิดทุกหม้องทุกบ่อน ถูแข้งถูขา พื้นท้องก็ต้องถู ขี้หูก็ต้องแคะเบิดคูโตนะคะ ไผที่จะเลี้ยงควายงามนี่ต้องดูแลปราณีตเป็นพิเศษแหน่เด้อค่ะเด้อนะคะ ถ้าโตตนเขางาม โตตนเขาสมบูรณ์ผิวพรรณดีแล้วนะคะ มูลค่าเขาก็จะสูง ถ้าเกิดมีไผมามักนำเขาก็เสนอราคาให้โลดดอก ขึ้นอยู่ที่เรา เราสิตัดใจได้บ่ สำหรับครูอิง แบ่งตัวใดตัวใดไปครูอิงก็น้ำตาย้วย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  บางตัวไห้เป็นอาทิตย์พี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้า เราเลี้ยงเราก็รัก เราเลี้ยงเราก็ผูกพันเนาะค่ะเนาะ รักคือลูกคือเต้านี่ล่ะ ไปไสมาไสไปค่ำมืดดึกดื่นก็บ่ได้ค่ะ ต้องฟ้าวมาหาลูกๆอยู่คอก เพราะว่าเขาก็จะคอยท่าพ่อคอยท่าแม่นั่นล่ะ ยามใดน้อพ่อแม่สิมา ปวดขี้ก็ปวด ปวดเยี่ยวก็ปวด ยามใดสิมาเอาลูกเอาเต้าลงน้ำไปขี้ไปเยี่ยว หิวก็หิวนะคะสอนหนังสือครูอิงก็สอนแล้วก็ต้องฟ้าวมาสิทะเลทลายบ่ได้ค่ะฟ้าวมาหาลูกมาหาเต้า
น้องซากุระนี่เป็นหลานแก้วฟ้าค่ะ
แม่พิกุลจ้า ตอนมาใหม่ๆเด้อพี่น้องโอ้ยตะเลือโตนสาดคัก มาแบบพร้อมโซเลย สันหลังนี่ก็คมกริบเลย <laughs> กระดูกคางก็ไหลกันหยาบหยาบ กระดูกเชิงกรานข้างล่างนี่โผล่ว่าสั่นสองตุ่มสองตออยู่ข้างหลังเกือบจะเข้าสามเดือนแหละ
มาอยู่กับครูอิง
เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้น ผิวพรรณใสขึ้น คอก็เริ่มตันเจลือขึ้นแล้วนะคะ ก้นก็เริ่มกลมสิเป็นบักนาวตัดแล้ว แม่นี่นี่สูงร้อยห้าสิบเด้อค่ะทุกคน แต่ที่เบิ่งเลาเป็นบางๆก็ญ้อนว่าเลาจ่อยมาก่อน พี่น้องเอ้ยการเลี้ยงดูเขาน่ะ ครูอิงอยากจะเน้นย้ำอยู่บ่ว่าสิเลี้ยงด้วยอิหยังก็ช่างเด้อค่ะเด้อ ต้องให้เขาได้กินอิ่มๆแต่ถ้าให้กินแต่เฟืองกินอิ่มส่ำใดก็บ่อ้วนค่ะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเฟืองบ่มีโปรตีนเด้อค่ะเด้อ หญ้าธรรมชาติก็ยังว่ามีก็ยังว่ามีโปรตีนอยู่ ถึงจะบ่หลายก็ตามนะคะ ครูอิงก็เลยเลือกปลูกหญ้าเอง เนเปียแหน่หญ้าหวานแหน่ค่ะ ลูซี่แหน่ อย่างน้อยก็มีโปรตีนสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ถ้าเราปลูกหญ้าเองเราก็จะสามารถตัดได้หลายเทื่อ
และที่สำคัญ นะคะ
ได้หลายปีพร้อม พี่น้องได้หลายปีพร้อม ลดต้นทุนเราได้นำนะคะ และที่สำคัญปลอดภัยต่อลูกๆในคอกอยู่สวนครูอิงนี่นะคะ
เฮา
แรกๆที่ปลูกใหม่ๆนี่ปีแรกก็หว่านอยู่ปุ๋ยยูเรียนะคะ แต่คุมื้อนี้บ่ได้หว่านแล้วค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลยนะคะ ก็เอาฝุ่นขี้ควายนี่ล่ะนะคะ ที่เอาขนใส่บ่ต้องมีสารเคมีเลยค่ะบ่ต้องมีปุ๋ยเคมีเลย ฝนตกใส่ว่าแต่น้ำเพียงพอเนี่ยงามคือเคยเห็นบางคอกหน้าฝนจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนหญ้าขึ้นหลายงามบักคัก
ครูอิงเก่าค่ะ
ไปเกี่ยวหญ้าบ่แม่นเกี่ยวบ่แม่นหญ้าเจ้าของปลูกดอกนะคะ ไปเกี่ยวหญ้าธรรมชาตินี่ล่ะนะคะ มาให้งัวควายกิน มาฮอดแล้วโอ้ยจั่งใดล่ะ โตท้องอ่อนๆก็แท้งลูกโตแม่ใหญ่ก็เหยาไปเกือบเอานำบ่ทัน
นะคะ
ถ้าฉีดยาบ่ทันนี่ก็คือย้านมับหมาอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าหยังหญ้าที่ไปตัดเอานั่น สวนข้างๆสวนหญ้าน่ะมันเป็นสวนอ้อยค่ะ เขาเจ้าใส่สารเคมี ยาฆ่าหญ้า ฉีดในสวนอ้อย เวลาฝนตกมา น้ำมันก็สะล้าง พื้นดินจากสวนอ้อยมาใส่สวนหญ้าพี่น้อง หญ้ามันงามงามส่ำใดก็สร้างนะคะ แต่ถ้ามีสารพิษโอ้ยอันตรายค่ะ ควายท้องอ่อนๆก็รู้ลูกยอดระมัดระวังกันแหน่เด้อค่ะเด้อไปตัดหญ้าเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาแหน่ว่าหญ้าหม้องที่เราไปเอาน่ะมันมีสวนอ้อยบ่
ค่ะทุกคน
มีสวนมันบ่ นะคะ แล้วก็เป็นตาเพิ่นจะ สี อ้าวตัวสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ อาบน้ำขัดสีฉวีวรรณให้สาวเตี้ยน้อยของเรา น้องดอกเหมยค่ะ สาวตู่น้อยของเฮาพี่น้อง เจ้าเบิงเจ้าเบิง มาอยู่กับครูอิงเบิ่งแหน่เป็นหมูเบิ
ตกมาเดือนนี้
ดคู่โต น้องดอกเหมยสมบูรณ์แฮง และก็ท้องแล้วพร้อมทุกคนเอ้ย นะคะท้องกับเจ้าบั้งไฟล้าน อีกประมาณสิบกว่าวันก็ครบสองเดือนค่ะสำหรับท้องแรกนะคะน้องดอกเหมยสาวตู้น้อยของหุ่นและก็รูปร่างของน้องดอกเหมยของเฮาเนี่ยนะคะ
เรา
ถอดแบบเพชรอุดรแบบย่อส่วนมาเลยค่ะถ่ายมักนาวตัดหลังเปเล็บเสียบอยู่พี่น้องเอ้ยผัวหางกันยาวเงาหางกันใหญ่ และที่สำคัญหน้าผากโหนกนูนงาม เอิกมักพร้าวกะกว้าง ส่วนสูงของน้องดอกเหมยตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เซนมาอยู่กับครูอิงได้สามเดือนสี่เดือน
เองนะคะ
ส่วนสูงบ่ทันละสูงขึ้นอยู่ค่ะยังทอเก่าอยู่ หนึ่งร้อยสี่เซน
เหมือนเดิม
เห็นเตี้ยๆจังสี่พี่น้องเอ้ย เล่าอายุน่ะ ได้สามปีกว่าเลยเด้อค่ะ ฟันแท้สองคู่แล้ว นะคะตอนเนี้ยสายแคะกำลังเป็นที่นิยมค่ะในวงการควายงาม และก็ยังมีบ่กี่คอกเองค่ะ นับคอกได้เลยค่ะสำหรับควายแคระนะคะสายแคระ นับคอกได้เลยว่ามีกี่คอกในประเทศไทย อะไรที่มันมีน้อย มักจะมีมูลค่าสูงค่ะ
สำหรับครูอิง
ก็เริ่มต้นที่น้องดอกเมยนี่แหละนะคะ เอาแบบเตี้ยไว้ซะก่อนนะคะหนึ่งร้อยสี่เซน ถึงจะไม่ใช่แคระแท้ แต่ก็ บ่ธรรมดาแน่นอนสำหรับน้องดอกเมยค่ะ ฟันแท้สองคู่ นะคะสามปีกว่าๆจะเข้าสี่ปีส่วนสูงยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่เซน
ถือเป็นสายพัฒนาที่เอามาเป็นแม่พันธุ์ พัฒนาต่อยอด
กับพ่อพันธุ์แคระค่ะ สามารถที่จะใส่ใส่นี้ได้
ในการบีดควายแคระแท้ และก็สวยงามพร้อม
เพราะลักษณะตัวตนของแม่ดอกเหมยได้แล้ว มาเต็มเลยเนื้อหนัง ความเป็น ตัวตนของลักษณะควายงามสายแคระ
มือใหม่
ที่กำลังอยากจะพัฒนาให้ได้ควายแคระแท้นะคะและมีงบประมาณจำกัดก็ให้เริ่มต้น เล่นจากแม่พันธุ์เตี้ยประมาณนี้แหละนะคะส่วนสูงก็ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้าไม่เกินร้อยสิบเซนนะคะสามารถที่จะนำไปพัฒนา นะคะใช้เป็นแม่พันธุ์เพื่อที่จะบีทให้ได้ ลูกควายแคะโดยการเอาไปผสมกับ พ่อพันธุ์แคระแท้ได้เลยค่ะ
ตัวตนผิวพรรณของควายงามหมู่เฮามันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูอีหลีเด้อค่ะทุกคนเด้อ น้องดอกเมยนี่ตอนมาอยู่กับครูอิงใหม่ๆนี่ขนแดงๆมาผิวแดงๆผิวแห้งกร้านมาค่ะ นั่นหมายความว่าน้องเป็นควายที่ถูกเลี้ยงแบบไร้ทงตากแดดหลาย มาอยู่กับครูอิงนะคะอยู่ได้เข้าเดือนที่สาม โอ้ยผิวเนียนเกลี้ยงออกเลยค่ะ เนื้อหนังนี่ผิวเป็นสีชมพูอ่องต้องขนเป็นสีขาวคือปุยฝ้ายเลยนะคะนี่แหละเขาจะเอิ้นว่า เผือกฝ้ายสวยงามพี่น้องคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูอีหลีเด้อค่ะเด้อนะคะอยากได้แบบใดก็เลี้ยงแบบนั้นล่ะค่ะ